อ่าสวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่สี่นะครับ พฤศจิกายนนะครับหกแปดนะครับวันนี้ ลงทำการเกี่ยวนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแขนะครับตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนื้อที่ตัวนี้นะครับ อ่ะ อยู่ประมาณเจ็ดไร่นะครับอ่าเกี่ยวทุกปีนะครับเจ็ดไร่นะครับเป็นเขาใหญ่นะครับ เขาลอยหานะครับ อ่า เนี่ยมึงในกล่องก็ยังมันเขียวๆแต่ก็ ทำเขามันแก่แล้วนะครับ น้ำเครื่องแท็กนะครับ วันนี้นะครับ ทำงานเกี่ยวสองคันนะครับอ่าคิดหยังบ่ออกรถกระสอบเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับ อ่าใส่รถกระสอบนะครับผมมีหมองตากอ่ากะ เอาไปทิ้งไว้หมองได้ก็ได้นะครับรถกระสอบนะครับ อ่ามักรถอุ้มเอารถอุ้มนะครับมักขายก็เอารถอุ้มนะครับ อ่ามักตากกะใส่รถกระสอบก็ง่ายนะครับ น้ำเครื่องแท็กนะครับน้ำไหล นี่แหละครับเขาล่มกู้ใส่น้ำแบบนี้นะครับลำบากนะครับ เกี่ยวกับไปก็ออกดากนะครับ อ่าแล้วก็ เจ้าของรถเองเขาไปใส่บ่ได้นะครับก็ต้อง ค่อยซองแต่ดากรถนะครับ ว่าเขาสิออกบ่ ค่อยๆย่อยค่อยๆเลียน น้ำเลิกนะครับน้ำเลิกนะครับ อ่ะเขียนบ่ได้นะครับเขียนบ่ได้นะครับคนใส่กันอยู่ทุกปีครับ อีกคันหนึ่งก็เก็บขอบนะครับ เนี่ย ลำบากนะครับแต่เขาล่มใส่น้ำแบบนี้นะครับ อันนี้มันล่มหน่อยนะครับล่มแต่แต่หนาคือทั้งบนก็ยังยืนอยู่นะครับ แต่ผมว่าไปหน้าจะเป็นแบบใดนะครับ น้ำกับตัวแพ็คนะครับ แต่ค่อยๆนะครับ โหลดไปนะครับ แพ็คสะอาดแน่นอนบ่นี่บ่มีขี้ต้มเปื้อนแท้ คันหนึ่งก็เก็บขอบพุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขา อ่า เฟืองลงหล่องนะครับ อ่าถาดเกือบ ถาดห้องกระสอบเกือบจูเกือบจูน้ำนะครับ อ่าท่อนี่เป่าน้ำฟูๆไปเลยล่ะ อ่ะรถหน่อยก็ค่อยๆกินค่อยๆไปนะครับช่วงนี้งานบ่หลายนะครับก็ เฮ็ด ไปสำนี้แหละครับผม น้ำมันหลาย โอ้ยลำบากนะครับ น้ำไหลแห้ง น้ำท่วมแท็กนะครับ ที่แรกก็แห้งมาแล้วแล้วโอ้ยฝนเสือกมานำลงอีก เรียบร้อยเลยนะครับ เจ้าของนาเพิ่นก็
น้ำแค่ขาด อยู่น้ำแค่ขาด
อืม เจ้าของนาเพิ่นก็ตัดสินใจต้องรีบเกี่ยวออกนะครับถ้ามาอีกเทื่อนึงนะครับ ข้าวล้มใส่น้ำนี่ จะบ่ได้อิหยังเลยนะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องเอาออกก่อนนะครับ ข้าวก็งามเหลือเกินนะครับ ข้าวเกือบท่วมรถนะครับ อ่าเบิ่งนะครับข้าวท่วมรถเลยนะครับ ถ้ารถบ่แต่งบ่หยังก็ไปลำบากนะครับ ข้าวล้มแห้งนะข้าวล้มแห้ง อ่ะพี่น้องฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ อ่ะสวัสดีครับผม